โกหกะหรือโกหกนี่ เราจะ ที่เรา ใช้กันอยู่ใช้พูดกันอยู่หมายถึงพูดเท็จ แต่บาลีเดิมเขาหมายถึงคดโกงและหลอกลวง ไอ้พูดเท็จเนี่ยมีคำว่ามุสาใช่ นั่นมันพูดเท็จ แต่ถ้าว่าโกหกแล้วไม่ได้หมายเพียงแต่พูดเท็จหมายถึงคดโกงและหลอกลวงและกระทำทุกอย่าง ไปตาม ความต้องการนั้น ภาษาชาวบ้านพูดโกหกก็คือเท็จ แต่ภาษาพระวินัยภาษาพระธรรมนั่นคือคนคดโกงและหลอกลวง ภาษาธรรมะคนโกหกก็คือ คน ไม่ตรง หรือคดโกง ต่อพระธรรม ต่อพระธรรมนั้นหมายถึงต่อไอ้ธรรมสัจจะของธรรมชาติ นั่นเป็นข้อแรก คือพระธรรมหรือธรรมสัจนั้นเป็นของตายตัวคนก็คดโกงหรือหลอกลวง ไม่ยอมรับนับถือบ้างเหยียบย่ำไปเสียบ้าง กระทั่ง โกหก ต่อ อุดมคติที่ตัวถืออยู่ไอ้ปากนี่ก็ยอมรับอุดมคติตามบทพระธรรมทั้งหลายถูกต้องอันศักดิ์สิทธิ์ที่เขาถือถือกันอยู่นี่ เขาว่าเขาถืออุดมคติ แต่พอทำก็จริงๆก็โกหก ต่ออุดมคติที่เขาได้ประกาศว่าเขาถือนั่นเอง อย่างนี้เรียกว่าคดโกงต่อพระธรรม ทีนี้คดโกงต่อตัวเองก็คือไม่ซื่อตรงต่อตัวเอง อย่างที่ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าใครๆก็รักตัว อยากให้ตัวดีก็ทำทุกอย่างทุกประการเพื่อตัวดีแล้วการโกหกต่อตัวเองมันจะมีขึ้นมาอย่างไรได้ นี่เป็นสิ่งที่ต้องไป สอบสวนให้มันพบ ว่าการหลอกตัวเองเนี่ยมันมีวันละกี่ครั้งกี่หน แม้แต่ความเกียจคร้านมันก็อยู่ในรูปของการหลอกตัวเองด้วยเหมือนกัน การผัดเพี้ยนต่างๆนี่มันเป็นเรื่องหลอกตัวเองมันเจตนาไว้ดี แต่พอถึงคราวจะทำข้าวกิเลสมาดึงออกไปเสีย ก็ทำไปตามหน้าของกิเลสคือมันดีไม่ได้ นี่เราจึงต้องเป็นคนที่คดโกงต่อตัวเอง ขึ้นมาเพราะเหตุนี้ ถ้าจะดูกันให้ดีแล้วจะมีกันอยู่ทุกคนตามมากตามน้อย มันซ่อนอยู่อย่างลับๆถ้าเอาชนะสิ่งนี้ได้ คือโกหกเอาชนะไอ้โกหกนี่ได้แล้วก็จะเป็นคนซื่อตรง สิ่งต่างๆมันจึงจะเป็นไปตามทางของเอความซื่อตรงคือธรรมะ